สวัสดีครับกับผมนายจักรพงศ์ภูมิคำปัจจุบันเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูช่วยโรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาดอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เป็นศิษย์เก่าคณิตศาสตร์ศึกษารุ่นที่สี่ครับ สำหรับการเรียนการสอนในสาขาคณิตศาสตร์ศึกษานะครับ จะแบ่งออกเป็น ห้าภาคเรียนศึกษาครับก็คือ สามภาคเรียน แรกนะครับจะเป็นการเรียนในมหาวิทยาลัยครับจะมีการเรียนการสอนทุกวิชาครับที่เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็จะมีการออกศึกษาดูงานครับที่ต่างจังหวัดครับเช่นนะครับออกศึกษาดูงานที่ โรงเรียนพัทยาสิบเอ็ดครับแล้วก็โรงเรียนลำปลายมาศครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับแล้วก็มีการ เลือกโรงเรียนครับเพื่อที่จะสังเกตการสอนครับในเบื้องต้นครับแล้วก็ภาคอีกสองภาคเรียนครับจะเป็นการ ออกฝึกสอน จริงครับโดยผมครับเลือกโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ โดยทุกวันศุกร์ครับจะได้เข้ามาหาอาจารย์เพื่อทำวิทยานิพนธ์ หลังจากจบการศึกษาครับผมก็ได้ไปสอบบรรจุครูผู้ช่วยครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับสอบครั้งแรกแล้วก็ น่าจะเป็นครั้งเดียวครับสอบติดที่ลำดับที่สามสิบหกครับ ก็ได้เป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาดสำหรับ น้องๆคนใดนะครับที่อยาก จะเป็นข้าราชการครูหรือเป็นครูนะครับ สาขาคณิตศาสตร์ศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะให้น้องได้พัฒนาตนเองให้เป็นครูที่มีศักยภาพ